สวัสดีครับมาพบกับ วี ซี เอ็น Inspiration ในสถานการณ์แบบนี้ช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เราก็ควรดูแลตัวเอง แล้วมีอะไรที่ห้ามเดี๋ยวบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ย้ำว่าห้ามเดี๋ยว เพราะไอ้คำว่าเดี๋ยวเนี่ย มีเดี๋ยวครั้งแรก มันก็ต้องมีเดี๋ยวครั้งที่สองถูกไหม ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ หนึ่ง เดี๋ยวค่อยหาหมอ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะหลายคนเนี่ยเวลาไม่สบายหกล้มอะไรเงี้ย เราก็ควรรีบทำแผลเลย อย่าเดี๋ยว แต่ที่แย่ไปกว่าเดี๋ยวทำแผลก็คือเดี๋ยวไปหาหมอ บางทีเนี่ยคุณเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆใช่ไหม แล้วบอกเดี๋ยวค่อยไปตรวจก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปหาหมอก็ได้ แต่ใครจะไปรู้ครับว่าไอ้สิ่งที่คุณเป็นเล็กน้อยนั่นน่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ร้ายแรงก็ได้ ถ้าเกิดคุณรีบไปหาหมออาจจะรู้ท่วงทันแล้วก็รักษาทันก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเดี๋ยวเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ควรพูดนะครับ ในเรื่องของการไปตรวจหรือไปหาหมอนั่นเองครับผม สอง เดี๋ยวค่อยลดน้ำหนัก ข้อข้อนี้หลายคนไปกันบ่อยผมรู้ดีครับ กับการที่หาข้ออ้างวันนี้ไม่ว่าง วันนี้ติดงาน วันนี้มีประชุม วันนี้ติดเรียน ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่เหตุผลนะ ทุกๆเหตุผลที่คุณเอามาใส่ในพวกเนี้ยมันคือข้ออ้างนะครับผมนะ มันคือข้ออ้าง บางคนบอกอ่ะพรุ่งนี้ก็ได้ อ่ะอาทิตย์หน้าค่อยลด แล้วคุณมัวแต่พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ คุณจะได้เริ่ม คุณคิดจะทำอะไรเนี่ย คุณทำเลย คุณอยากลดน้ำหนักคุณลดเลย เพราะถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ลดวันนี้ คุณบอกพรุ่งนี้จะลด พรุ่งนี้คุณก็ไม่ได้ลดแน่นอนครับ ผมฟันธงสำหรับข้อนี้นะครับ โอเค ข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สาม เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือ เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยดู มันมักเป็นคำพูดที่ทุกคนเนี่ยชอบอ้างว่าเดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยอ่าน ความรู้ อ่ะ เรื่องนี้มันน่าจะไม่มีเนื้อหาอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้ เฮ้ย อาจารย์สั่งงานมา ส่งตั้งอาทิตย์หน้า อ่ะ เดี๋ยวก็ค่อยอ่านก็ได้ ยังเหลือเวลาตั้งเยอะอีกตั้งหลายวัน อ่ะ อันนี้งานนี้เดี๋ยวค่อยส่ง เพราะว่าส่งตั้งอาทิตย์หน้า ส่งตั้งเดือนหน้า อ่ะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ไอ้คำว่าเดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยส่งเนี่ย มันเป็นคำที่จะดึงเราเข้าสู่ห้วงของความขี้เกียจแน่นอนครับ เชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากเนี้ย เราจะไม่ได้รับความรู้แบบเต็มที่ครับผม เพราะฉะนั้นใครสั่งงาน การบ้านหรือว่างานที่เจ้านายสั่งเนี่ย คุณควรศึกษาควรอ่านเลย ไม่เช่นนั้นพอถึงวันที่ไอ้เนี่ยคุณก็แค่เอาสรุป ไม่ได้เรียกสรุปด้วยซ้ำ เรียกย่อมัน พอคุณย่อมันคุณก็อ่านไม่หมด พอคุณอ่านไม่หมด คุณก็สรุปแบบสรุปเอาส่งๆอ่ะ มันก็จะไม่ได้รับความรู้ที่แน่นอนครับผม เดี๋ยวค่อยออกกำลังกาย ข้อนี้นะครับก็อาจจะใกล้เคียงนะครับกับข้อที่สองมากนะครับ เพราะว่า แต่อันเนี้ยมันต่างจากเดี๋ยวค่อยลดความอ้วนอย่างหนึ่งคือลดความอ้วนก็คือการลดลงมาใช่ไหมแต่เดี๋ยวค่อยออกกำลังกายเนี่ยคือคุณจะต้องรักษาระดับของคุณคุณจะต้องดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงไม่ใช่ลดความอ้วนแต่คือทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นซึ่งข้อข้อนี้ผมบอกเลยว่า ทุกคนเนี่ยควรจะต้องหาเวลาออกกำลังกายบ้างอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่าสองครั้งนะ สองถึงสาม ครั้งหรือถ้าจะให้ดีเนี่ยออกกำลังกายทุกเช้าเลย เช้าเย็นได้เลยยิ่งดีนะครับแต่สำหรับบางคนเขาก็อาจจะออกกำลังกายแค่ช่วงเช้าช่วงอื่นก็ เพิ่มหุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือออกกำลังกายเสาร์อาทิตย์บางคนบอกเอ้ยผมกำลังเพิ่มหุ่นอยู่คุณก็ออกกำลังกายเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าสิอันนี้ก็ได้นะครับผมนะข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยทำประกัน การทำประกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ save เราครับในวันที่เราเกิดอุบัติเหตุนะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างมาเนี่ยโรคมะเร็งอะไรเงี้ยโรคหัวใจใช่ป่ะไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันคือสิ่งที่ แม่งแบบมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแน่นอนเราไม่มีทางที่จะรู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่มันจะมา กับเราไหมแต่ถ้าเกิดเราทำเอาไว้เนี่ยวันที่เราเกิดอุบัติเหตุพวกเนี้ยหรือว่าเกิดโรคพวกเนี้ยขึ้นน่ะ มันจะมีจุด save เราอย่างน้อยก็ค่ารักษาอย่างน้อยก็ วันที่เราตายเนี่ยมันก็ยังมีงานศพ save ครอบครัวเราได้นะแต่ผมจะไม่พูดถึงขั้นงานศพแล้วกันผมจะพูดถึงว่าไอ้ช่วงที่เรารักษาตัวเนี่ยมันมีทุนอยู่นะอย่างน้อยเขาก็ช่วยอย่างน้อยเขาก็ช่วยเต็มที่ช่วยครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมี ประกันหลายแบบนะครับอันนี้ก็ ควรทำนะครับประกันเนี่ยควรทำเพราะว่าเราไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดกับเราตอนไหนนะครับมันคือการ support ตัวเองด้วยถึงแม้ว่ามันจะช่วยไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ย ไม่เป็นสิ่งนี้แต่มันอาจจะช่วยให้เราหายจากสิ่งนี้ก็ได้นะครับผมนะ โรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุเรามองไม่เห็นหรอกครับก็ จบกันไปแล้วเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับคนไหนที่ชอบทุยคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม ก็อีกไม่เกิน สามสี่ วันก็น่าจะมีคลิปใหม่มาแล้วแหละช่วงนี้ก็จะลงถี่หน่อยนะแต่เวลามันไม่แน่นอนหรอกนะอาจจะ สี่ห้า วันอะไรเงี้ยแต่ไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์แต่ก็จะอยู่ในช่วง สามถึงสี่ วันนะไม่น่าจะเร็วกว่านั้น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม